อุปกรณ์ทำคิ้วลายเส้นค่ะ ที่สำคัญก็คือด้าม paint หรือว่าด้ามจับนั่นเองนะคะ ตัวด้าม paint เนี่ยจะใช้ แบบไหนสีไหน แบบมีหลายแบบให้เลือกนะคะ แต่ว่า วัตถุประสงค์หลักคือของมันเนี่ยมันจะเป็นนี่แบบนี้ช่องให้เสียบใบมีด แล้วก็ล็อกให้แน่นแค่นี้นะคะ ก็เลือกเอาตามความชอบเลย ต่อมาใบมีดค่ะ ใบมีดจะมีทั้งแบบ มีดเฉียงแล้วก็มีดโค้งนะคะ ส่วนเรื่องใบมีดเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปถัดไปนะคะ ว่าควรจะใช้ใบมีดแบบไหนสีไหนเบอร์อะไรในการทำลายเส้นลายไหนทรงไหนนะคะ ก็จะมีรายละเอียดเรื่องใบมีดอีกเยอะเลยนะคะ ติดตามในคลิปถัดไป ต่อมาเรื่องสีค่ะ สีทำลายเส้นนี่เป็นอะไรที่หลายคนถามเยอะมากค่ะว่า ใช้สีอะไรดีถึงจะติดง่าย ใช้สีอะไรดีราคาไม่แพงนะคะ ก็แนะนำแบบนี้สำหรับตอนช่วงฝึกค่ะ ใช้แบรนด์นี้ก็ได้นะคะ Color นะคะ เนี่ยสีน้ำเงินอันเนี้ยนะคะ ตลับสวยหรูมาในกล่องที่สวยหรูนะคะ ก็อันเนี้ยอยู่ที่ราคาประมาณ 550 ซึ่งเวลาเราฝึกลายเส้นเนี่ยเราต้องฝึกเยอะนะคะ บางทีเราใช้สีราคาแพงเราอาจจะรู้สึกเสียดายนะคะ ก็ตัวนี้ราคาไม่แพงมากนะคะ ก็ใช้ในการฝึก จริงๆก็ใส่สักลูกค้าจริงได้ด้วยนะ ไม่ได้ว่าให้ฝึกอย่างเดียวแต่สักจริงสักจริงจริงจังจะมีแนะนำตัวยี่ห้อนี้ค่ะ สักลูกค้าคนจริงใช้แบรนด์นี้จะติดง่ายกว่านะคะ แบรนด์ชื่อว่า GS เป็นแบรนด์ของอเมริกานะคะ เขาจะมี 2 เฉดให้เลือก Dark กับ Medium นะคะ ก็ตรงนี้จะอยู่ที่ 990 บาท ราคาเขาจะสูงนิดนึง แต่ว่าของเขาติดง่ายค่ะสำหรับยาชาค่ะ อันนี้คือลงคนจริงแล้วเราต้องมียาชาแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งยาชาครีมแล้วก็ยาชาน้ำนะคะ ยาชาครีมเราจะลงก่อนสักค่ะ ทาทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะสำหรับยาชาจารย์นี้แนะนำยี่ห้อนี้ TKTX ค่ะ ส่วนตรงนี้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เขาจะบอกตัวเลขความแรงของยาชานะคะ ตัวเลขมากคือแรงมาก อาจารย์แนะนำประมาณนี้ค่ะ 39-40% พอแล้วนะคะ ทาก่อนสัก 30 นาทีนะคะ ต่อมายาชาน้ำ ยาชาน้ำทาระหว่างสัก คือสักไปแล้ว1รอบแล้วลูกค้าเริ่มเจ็บหยดตัวนี้นะคะ จะช่วยออกฤทธิ์ภายใน 1 นาทีค่ะ ก็ตัวนี้ในยี่ห้อ GM นะคะ ตัวนี้ชาประมาณ 25% นะคะ ก็ใช้ดีมากนะคะ ต่อมาตัวนี้ค่ะตัว cleansing นะคะ cleansing foam คือเวลาเราหมักสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะเช็ดออก ถ้าเราใช้ cleansing foam จะเช็ดออกง่ายมากนะคะ หรือใครไม่มีใช้น้ำเกลือก็ได้นะคะ แต่ว่าใช้ cleansing foam เช็ดออกง่ายกว่านะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ